Navigator ไปกับแจม
วันนี้เราจะพาท่านผู้ชมเดินทางไปยังบ้านนอกโครงการบุรีรัมย์ บ้านเดี่ยวหนึ่งชั้นภายในกว้างขวาง การเดินทางสะดวก ตั้งอยู่ที่ถนนเทศบาล ยี่สิบสี่ ตำบลบ้านกรวด อำเภอบ้านกรวด จังหวัดบุรีรัมย์ ขนาดพื้นที่ หกสิบเอ็ด ตารางวา สาม ห้องนอน สอง ห้องน้ำ ส่วนการเดินทางจะเป็นอย่างไรนั้นไปดูกันเลยครับ การเดินทางไปยังบ้านนอกโครงการบุรีรัมย์ โดยเริ่มต้นจากโรงพยาบาลบ้านกรวด ขับมุ่งหน้าตรงไปยังถนนหมายเลข สองสี่สี่ห้า เลี้ยวซ้ายเข้าสู่ถนนโยธาธิการ ขับตรงตามทางไปประมาณ สองร้อยแปดสิบ เมตร เลี้ยวขวาเข้าซอยเทศบาล ยี่สิบสี่ ขับตรงตามทางต่อไปอีก สองร้อยยี่สิบ เมตร เลี้ยวซ้าย แล้วขับตามทางไปเรื่อยๆ โครงการจะอยู่ด้านขวามือครับ
ถึงแล้วครับ
สามารถติดตามทรัพย์ทั้งหมดของเราได้ที่ Facebook Fanpage J Asset Management และช่องทาง YouTube Channel เรื่องบ้านๆ by J Asset Management.